ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคสามราชามังกรตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบหก เสียงบรรดาโทสะของราชามังกรอุดรนั้นดังสนั่นในค่ายกลโลหิต ก่อนแพร่ขยายออกไปไกลโพ้นเสียงตวาดของราชามังกรอุดรพึ่งดังเปลวเพลิงสีชมพูเสี่ยวเหยียนนั้นก็แพร่กระจายกลายเป็นเกราะป้องกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอกโลหิตนั้นเข้าใกล้ก็จะถูกเปลวเพลิงเผาทำลายไปทั้งหมดราชามังกรอุดรเจ้าเป็นตัวการจริงๆด้วย มานาคีนั้นปรากฏได้ไม่นานจือเหยียนก็บิดตัว หลังจากนั้นก็ปรากฏเงาร่างสองคนคือเสี่ยวเหยียนกับชัยรินที่รีบมาช่วย เสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนชัยรินปรากฏตัวเรียกความสนใจของเราบรรดาคนจากเกาะมังกรบุรพาที่อยู่ด้านนอกค่ายกล ก็มีเสียงอุทานด้วยความตื่นเต้นแต่ไม่ช้าผู้โสหลายคนก็ต้องเครียดแม้เคยพบเจอมาแล้วครั้งหนึ่งพวกเขาทราบว่าเสี่ยวเหยียนนั้นก็เป็นระดับผู้แก่งกล้าเทพยุทธแต่สภาพตอนนี้ต่อให้เป็นเทพยุทธทั่วไปมาก็มีแต่ตายสถานเดียวพอนึกแบบนี้ก็รู้สึกหนักใจห่วงเทียนเจ้าเศษสวะถึงกับทวงเวลาได้แค่นี้ ขณะฝูงชนเงียบราชามังกรอุดรก็มองไปที่เสี่ยวเหยียน และอุทานออกมาแต่ก็ช่างตอนนี้สถานการณ์ถูกกำหนดชัดเจนแล้วเจ้ามาถึงที่นี่ก็เป็นได้แค่เครื่องสังเวยชุดหนึ่งของเราราชามังกรเท่านั้นเสี่ยวเหยียนยังคงมีใบหน้าเฉยเมยเพียงแค่เหล่มองแวบหนึ่งเขาก็รู้ได้ทันทีว่าทำไมเจ้าหมอนี่ถึงได้มีพลังฝีมือเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนมากเป็นเพราะการกลืนกินราชามังกรอีกสองเกาะเข้าไปจือเหยียนที่อยู่ด้านข้างก็ไอออกมาเสี่ยวเหยียนก็มองนางพอเห็นว่านางกากเลือดหน้าซีดบริเวณหัวไหล่ปรากฏปานโลหิตแผ่กระจาย แม้ว่าร่างกายของหงส์มังกรนั้นจะแข็งแกร่งแต่ความเจ็บปวดก็ยังแพร่กระจายออกมาอยู่ดีถูกปานโลหิตในค่ายกลปีศาจมังกรต่อให้เจ้ามีร่างกายเป็นหงส์มังกรก็คงไม่สุขสบายไปถึงไหนมากนัก พอเห็นสภาพของจื้อเหยียนที่อ่อนแรงมากราชามังกรอุดรก็หัวเราะ เขาเอาคนของเกาะมังกรอุดรแทบจะทั้งหมดแปลเป็นโลหิตเสียสละด้วยมูลค่าที่น่ากลัวแบบนี้จึงสามารถกอบกู้สถานการณ์ของเขาได้พอเห็นจื้อเหยียนสะบักสะบอมยอมเป็นความสะใจของเขาพวกเจ้ามาได้อย่างไรกันจื้อเหยียนเช็ดเลือดและใบหน้าที่น่าเวทนานั้นก็มองเสี่ยวเหยียนคราวนี้กลับขี้คายไม่ง่ายเช่นคราวก่อนเจ้าหมอนั่นกลืนกินเลือดเนื้อของราชามังกรประจิมราชามังกรทักษิณและคนในเผ่าอีกมากมายตอนนี้ใกล้จะบรรลุถึงระดับเทพยุทธหกดาวแล้วแม้สองปีนี้พลังของจื้อเหยียนนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงระดับเทพยุทธห้าดาวดังนั้นนางจึงไม่สามารถเอาชนะราชามังกรอุดรได้หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เอามือทาบที่หัวไหล่นางแล้วปลดปล่อยเปลวเพลิงเพื่อไปชำระไอโลหิตเหล่านั้นเฮ้อคิดขจัดปานโลหิตปีศาจมังกรเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร พอเห็นแบบนั้นราชามังกรอุดรก็หัวเราะทว่าไม่ทันจบเขาก็ต้องแปลกใจปาโลหิตเหล่านั้นกำลังพุ่งออกมาจากหัวไหล่ก่อนกลายเป็นความว่างเปล่า ไฟวิเศษหรือ พอเห็นแบบนั้นดวงตาแดงฉานราชามังกรอุดรก็ปรากฏแววตกใจจนถึงตอนนี้ค่อยพบว่าไฟพิเศษในมือเสี่ยวเหยียนแตกต่างจากคราวก่อนเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่สนใจความแปลกใจเหล่านั้นหลังจากนั้นเขาก็ใช้เปลวเพลิงสีชมพูนั้นโคจรภายในร่างกายของทางด้านจือเหยียนเพื่อรบปานโลหิตที่หลงเหลืออยู่ออกไปทั้งหมดหลังจากปานโลหิตนั้นหายไปจนหมดสีหน้าของนางก็กลับมาเป็นปกติแต่ปานยุทธยังคงไม่ฟื้นฟูกลับมาหลังจากนั้นร่างกายของจือเหยียนก็ค่อยๆหดเล็กลงภายใต้ความตกใจของเสี่ยวเหยียนกับชัยหลินอ่อนแรงเกินไปฟื้นฟูได้แค่นี้จือเหยียนพูดฮ่าฮ่าแบบนี้ยิ่งน่าเอ็นดูเสี่ยวเหยียนเองก็หัวเราะด้วยความชอบใจ เจ้ากับชัยหลินออกไปก่อนเถิดตรงนี้ข้าจัดการเอง พอได้ยินแบบนั้นจือเหยียนเนี่ยตกใจมากก่อนจะพูดว่า เขาแข็งแกร่งมากเจ้าสู้ไหวหรือข้าไม่เคยอวดเก่งเสี่ยวเหยียนพูดถ้ามองจากใบหน้ายิ้มแย้มนั้นจือเหยียนสังเกตว่าพลังฝีมือเสี่ยวเหยียนเนี่ยก้าวหน้านางไปแล้วไม่ต้องให้ช่วยเหลือใช่ไหมชัยหลินเนี่ยถามขึ้น ถ้าหลังการกลายพันธุ์ราชามังกรอุดรพลังฝีมือระดับเทพยุทธหกดาวเท่ากับนางจริงแบบนั้นลำพังเสี่ยวเหยียนนางเองก็อดกังวลไม่ได้ เขายังไม่นับเป็นเทพยุทธหกดาวแท้จริง การจะชนะเขาใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เวลานี้ในค่ายกลยังมีคนของเผ่ามังกรอีกไม่น้อยขณะข้าต่อสู้กับเขาเจ้าออกไปช่วยคนออกมาหาไม่เขาจะดูดกลืนปานโลหิตของคนเหล่านี้ได้ทุกเมื่อและพลังต่อสู้จะอยู่ในสภาวะสุดยอดตลอดเวลา เสี่ยวเหยียนบอกได้พอได้ยินแบบนั้นชัยหลินเองก็ไม่พูดเยอะ พร้อมกับทำตามทะยานล่างไปยังเหล่าบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่นอกค่ายกลนั้นพอเหล่าบรรดาผู้อาวุโสเห็นเข้าก็รีบเข้ามาด้วยใบหน้าตึงเครียดจือเหยียนไม่สามารถเป็นอะไรได้ในตอนนี้ไม่อย่างนั้นเผ่ามังกรสุญญตภพจะไม่สามารถรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวกันได้อีกการจากไปของชัยหลินกับจือเหยียนนั้นราชามังกรอุดรกลับไม่ขวางในสายตาเขาพวกนางก็เป็นแค่ผู้หญิงที่รอความตายเท่านั้น เมื่อไหร่ที่เขาจัดการเสี่ยวเหยียนได้เขาจะกลืนกินเลือดเนื้อคนทั้งหมดหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นความสุขที่พลังฝีมือก้าวกระโดดขึ้นแบบไม่ยั้งเลือดเนื้อของเจ้าอบอวลด้วยรสชาติพิเศษชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงกับเลือดเนื้อของหงส์มังกรแต่เหมือนจะอร่อยกว่า ราชามังกรอุดรนั้นมีสีแดงที่ลิ้นพร้อมกับจับจ้องเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนก็มองเขารู้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร ในร่างกายของเขานั้นมีพลังสายโลหิตถึงสามชนิดรสชาติอร่อยกว่าก็ไม่น่าแปลกสำหรับรสนิยมแปลกประหลาดของอีกฝ่ายนั้นเซียวเหยียนเองก็ไม่อยากคุยเพียงปลดปล่อยเปลวเพลิงออกมาทำให้ปราณโลหิตพวกนั้นไม่สามารถเข้าใกล้ได้ก็พอ พอเห็นว่าปราณโลหิตไม่สามารถทำอะไรเซียวเหยียนได้ราชามังกรอุดรก็ไม่กล้าลงมือผีผามเนื่องจากเขาเป็นคนนิสัยโหดเหี้ยมและรอบคอบตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามในเมื่อเจ้ามีพลังแห่งสายโลหิตหงมังกรเช่นนั้นก็ลองชิมกระบี่ฆ่ามังกรดูแล้วกัน ราชามังกรอุดรนั้นมีดวงตาวิบวับพร้อมกับก้าวออกไปปรากฏเบื้องหน้าเซียวเหยียนกระบี่นั้นฟาดลงมาอย่างรุนแรง ฝ่ามือควงเฉียนเซียวเหยียนถอยหลังออกไปพร้อมฟาดฝ่ามือออกไปเหมือนกันเชิงอ่อนหัดพอเห็นแบบนั้นราชามังกรอุดรกับขัวเราะ กระบี่ที่แฝงกลิ่นคาวเลือดนั้นถึงกับฝ่าผ่ามือพลังงานนั้นเป็นสองส่วนแล้วฟันออกแนวขวางรังสีกระบี่ก็ปรากฏโจมตีเสี่ยวเหยียนอีกรอบและเมื่อเผชิญหน้าการโจมตีเหมือนพายุบุกแคมป์นั้นต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนยังต้องใช้ปีกกระดูกเพื่อหลบหลีกทว่าไม่ทันได้ตั้งตัวฝ่ายตรงข้ามก็บุกโจมตีอีกแล้ว นอกค่ายกลนั้นเหล่าบรรดาผู้โสเกาะมังกรบุรพาเริ่มมีใบหน้าตึงเครียดพอเห็นเสี่ยวเหยียนตกเป็นรองสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเสี่ยวเหยียนแพ้แบบนั้นเกาะมังกรบุรพาคงพ่ายแพ้ยับเยินถึงตอนนั้นราชามังกรอุดรที่วิปริตผิดมนุษย์ก็คงฆ่าทุกคนแบบไม่เหลือซากและท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายเสี่ยวเหยียนก็ปะทะโดยตรงกับราชามังกรอุดรแล้วและตอนนี้เขาเองก็ถูกสะเทือนถอยไปสิบเก้า อุตส่าห์บรรลุถึงระดับเทพยุทธหกดาวจนได้หลังจากเสี่ยวเหยียนลองต่อสู้กันได้พักหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็บอกตัวเองว่าคู่ต่อสู้ที่ประกอบด้วยพลังฝีมือระดับนี้ทักษะยุทธทั่วไปไม่สามารถใช้ได้ผลทดลองใช้ท่านี้ดูแล้วกันพอเห็นแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็ถอนเก็บกลิ่นอายหลังจากนั้นเขาก็สลับท่ามือทางด้านของเสี่ยวอี้เองก็สลับท่ามือแบบเสี่ยวเหยียนแต่ท่ามือนั้นเก้ๆกังๆไปหน่อย เสี่ยวเหยียนอาศัยเจ้าก็คิดจะต่อสู้กับเราราชามังกรงั้นหรือเพ้อฝันสิ้นดีพอเห็นการเคลื่อนไหวเสี่ยวเหยียนนั้นราชามังกรอุดรกับหัวเราะและไม่มอบเวลาใดๆให้กับฝ่ายตรงข้าม กระบี่ยักษ์ในมือนั้นฟาดไปที่ศีรษะเสี่ยวเหยียน คนผนวดเพลิงลางอัคคีมหาภัย หลังท่ามือของเสี่ยวเหยียนกับเสี่ยวเอี้ยเซียนเสร็จสมบูรณ์ดอกบัวเปลวเพลิงขนาดเล็กในดวงตาเสี่ยวเหยียนพันหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่งกลิ่นอายท่วมฟ้าระดับทำลายล้างที่บันดาลให้ผู้คนหน้าทอสีในพริบตาสาดซัดจากในกายออกไปดุจพายุบุกแคมป์หลังจากกลิ่นอายนั้นปรากฏออกมาได้ไม่นานร่างกายของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ลุกไหม้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนใดก็ตามเปลวเพลิงสีชมพูรุกโชติช่วงขณะเดียวกันร่างเสี่ยวเหยียนก็เริ่มโปร่งใส ถึงขั้นสามารถมองเห็นอวัยวะภายในที่โดนผลึกสีชมพูนั้นปิดกั้นเอาไว้ ปีกกระดูกบนหลังค่อยๆหลอมละลายสุดท้ายกลายเป็นปีกอัคคีสีชมพูขนาดใหญ่ มองไกลๆเสี่ยวเหยียนตอนนี้เหมือนสร้างขึ้นมาจากผลึกแก้วโปร่งใสสีชมพูให้ความรู้สึกมหัศจรรย์พันลึกร่างอัคคีมหาภัยนี้คือการปล่อยพลังของไฟพิเศษให้ถึงขีดสุดและหลอมประสานเป็นเนื้อเดียวกันกับร่างกายกระบวนการนี้จำเป็นต้องควบคุมไฟพิเศษถึงขั้นหมดจดไร้ที่ติเพราะไฟพิเศษร้อนแรงเป็นอย่างมากแต่อวัยวะภายในร่างกายกับเบาบางไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ต่อให้เป็นเซียวเหยียนเองในอดีตก็ยังไม่กล้าแต่หลังจากเซียวอี้ถือกำเนิดเรื่องเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลย เซียวอี้กับเซียวเหยียนนั้นมีสมาธิจิตที่เชื่อมต่อกัน เดิมทีมันก็คือวิญญาณไฟวิเศษที่ใต้ล่านี้แทบจะไม่มีอะไรสามารถเอาชนะมันได้ ดังนั้นการประกอบร่างอัคคีมหาภัยนั้นที่มีเงื่อนไขค่อนข้างโหดเซียวอี้สามารถจัดการได้อย่างงดงามและหมดจดแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนสำแดงหลังจากออกจากขั้วมิติเพลิงมารแต่เขามั่นใจว่าสามารถทำได้ และพานุภาพของร่างอัคคีมหาภัยนี้ กลับพูดในมุมใดมุมหนึ่งร่างอัคคีมหาภัยก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นบัวเพลิงบรรลัยกันเคลื่อนที่ทำให้ท่าโจมตีของเขานั้นทรงพานุภาพเฉกเช่นบัวเพลิงแต่ทว่าข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือการประกอบร่างอัคคีมหาภัยกับเผาผลาญปานยุทธเป็นจำนวนมหาศาลต่อให้ด้วยพลังฝีมือเซียวเหยียนตอนนี้ก็อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งนาทีไม่อย่างนั้นเขาเองก็ร่วงได้เหมือนกันหนึ่งนาทีพริบตาเดียวก็ผ่านพ้นแต่หนึ่งนาทีนี้สำหรับคู่แข่งกล้าแท้จริงกับเพียงพอตัดสินแพ้ชนะได้แล้วนับว่าเป็นเวลาที่เหลือเฟือจริงๆโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ